สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากันต่อค่ะ เดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะ Lily Film 3 กับ Lisa Dance Performance Video ในตำนานตำใจ ที่ใครๆก็พากันออกมาทำ challenge สุดปังนะคะ ตัดต่อภาพขาเรียวขายาวของน้องลิซ่าเข้ากับท่อนบนของตัวเองกันไปทั่วโลก ล่าสุดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย ก็คือทะลุ 100 ล้านวิวสำเร็จแล้วค่ะทุกคน ก็เป็น Lily Dance Performance ที่ออกมาแล้วฮือฮานะ แล้วก็แรงไปทั่วโลกมากจริงๆในตอนนั้น ก็ตก non K-pop มาได้เป็นกอบเป็นกำมาค่ะ ไวรัลแบบขั้นสุดจริงๆ ที่สำคัญเป็นวิดีโอตัวที่ 2 นะคะ ในช่องของน้องลิซ่าที่เกิน 100 ล้านวิวสำเร็จต่อจาก Lily Film The Movie นั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมาเลยนะ เดี๋ยวน้องของเราค่ะจะมีออกงานอีเวนต์กับทางแบรนด์บุงการีที่โซลด้วยในสัปดาห์หน้านะทุกคน ตอนนี้แฟนๆก็ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยกันใหญ่นะคะ ว่าแบบเอ๊ะครั้งนี้น้องจะแต่งตัวออกมาในลุคแบบไหน แอดมินก็สารภาพตรงนี้เลยก็ว่าได้นะคะว่าทุกลุคที่น้องได้ออกงานกับทางแบรนด์บุงการีมา อีนี่คือปลาบปลื้มมากปลาบปลื้มสุดๆ แล้วก็ชอบทุกครั้ง แล้วมันก็ดีขึ้นทุกครั้งเรื่อยๆด้วย ตั้งแต่ชุดเหลืองมะนาวนะคะ ชุดเดรสขาวที่โซล จนมาล่าสุดคือเดรสดำที่กรุงเวนิส อันนั้นคือ move on ออกจากเวนิสไม่ได้ไปหลายวันเลยนะ ลุคสายฝนโปรยปลาย ลุคเจ้าหญิงลงเรือเอ่ยอะไรเอ่ย เพราะว่าแต่ละลุคที่น้องแต่งไปร่วมงานกับทางบุงการีอะค่ะ มันไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นแบบนี้บ่อยๆไง แล้วทุกลุคของบุงการีมันก็ค่อนข้างติดตาตรึงใจแอดมินนิดนึงอะนะคะ อันนี้ก็ส่วนตัวหน่อย แน่นอนค่ะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามารอคอยลุคใหม่นะคะ จากน้องกันต่อ คือหลายสื่อก็ลง confirm แล้วแหละว่าน้องจะเข้าร่วมงานนี้แน่ๆ แล้วคุณพ่อบาบินเองแกก็มาโพสต์ลงทาง IG ส่วนตัวของแกก่อนหน้าด้วยนะ ว่า see you next week in Seoul แล้วก็แท็กลาลิสานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่า confirm 100% ค่ะว่าสัปดาห์หน้าสนั่นโซเชียลอีกแน่นอนนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ น้องก็มาลงรูปภาพทาง IG หลัก 2 โพสต์ โพสต์แรกก็มาขอบคุณแฟนๆที่ Sydney นะคะ พร้อมกับอัพภาพสวยๆ แล้วก็ฮาๆให้แฟนๆได้ดูกันด้วย ส่วนอีกโพสต์ก็มาลงเมื่อวานนี้เองค่ะ คือ costume สุดจ๊าบมาก เท่มากกับทริปท่องเที่ยวในออสเตรเลียนะคะ ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองเมลเบิร์นกับ Sydney ก็เป็นภาพที่แฟนๆเห็นแล้วก็ต่างมีความสุขนะคะ ที่น้องได้มีโอกาสท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตบ้างในระหว่าง on tour อยู่ด้วย แน่นอนค่ะว่า IG การท่องเที่ยวทางการของประเทศออสเตรเลียเองเนี่ย ก็ได้มาโผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ กับสัญลักษณ์มือรูปหัวใจแบบนี้ จริงๆเขาก็มาตามไลค์ตามคอมเมนต์น้องตั้งแต่ทริปตามหาเจ้าควอก้าแล้วนะ แล้วก็มี Influencer ค่ะ ดังของออสเตรเลียเองอย่าง Lily Maymac ค่ะ ซึ่งแอดมินก็ติดตามเขามานานมากแล้วนะ ก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะว่า Welcome to Sydney แล้วก็อีกคนนึงค่ะก็คือพี่รัศมีแขของไทยเรานี่แหละค่ะ ก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของน้องด้วยนะคะ ว่าจะคลุม hood จะเบลอหน้าก็ไม่ได้ช่วย เพราะว่าหนูสวยอยู่ดีค่ะ พี่แขแกก็มาแบบเลิศแบบสม่ำเสมอเลยนะเดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้แอดมินนำมาเมาท์มอยไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ